สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคนเนาะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อจ้า วันนี้อากาศดี ไม่ใช่สิ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ก็วันอังคารแล้ว วันเสาร์ที่ผ่านมาเขามีวิ่งมาราธอนในเมืองเนาะ คือนักวิ่งนี่เขาก็จะมาจากทุกสารทิศ จากเกือบทุกประเทศทั่วโลกเนาะ มาเยอะมาก แต่คราวนี้ตอนที่ออกไปก็คือประมาณ 10 โมงกว่าแล้ว เราก็เห็นแค่เนี้ย เราก็เอ้า เขาวิ่งไปหมดแล้วนี่ เราก็ออกมาแบบงงๆเนาะ คือไม่ได้รู้อันกำหนดการเขา แต่เรารู้ว่ามีวิ่งมาราธอนในเมือง แต่ก็เดินมาเรื่อย เดินมาเรื่อย ก็ยังมีอยู่ ยังมีวิ่งกันอยู่เยอะอยู่เนาะ เขาน่าจะปล่อยคนละครั้งหรือเปล่า คนละอันนี่ ตอนนี้ก็เยอะอยู่ แต่ก็ที่ถ่ายวิดีโอนี่ก็จะไม่ค่อยกล้าถ่ายเยอะเนาะ กลัวฝรั่งเขามาต่อว่าเอา ก็ยกกล้องถ่ายแล้วก็ต้องรีบเอาลงเนี่ย เพราะว่าฝรั่งเขาจะ เราไม่ใช่นักข่าวเนาะ <laughs> ก็กลัวไง กลัวก็ไปหมดแหละ เราน่ะเป็นคนขี้กลัว เป็นคนขี้เกรงใจ ทุกอย่างมีทุกขี้ในหัว กลัวก็จะมีเรือใหญ่จอดเห็นไหม เรือสูงใหญ่มากเลย เรือสำราญ ก็จะมีนักวิ่งวิ่งมาเรื่อยๆเนาะ ที่เราเดินสวนออกไป มีตามกันมาเรื่อยๆ คนเดินกลับก็จะมีเยอะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีอยู่ค่ะ วันเสาร์ที่ผ่านมานี่ ก็จะมีเมฆบ้าง แต่ว่าก็คือแต่ก็ยังหนาวอยู่เนาะ ประมาณ 11-12 องศา เราก็ออกไปในเมืองก็เดินก็ใส่เสื้อกันหนาวไปอยู่ นี่คือในเมืองแหละถึง เราก็จะเห็นบรรยากาศไกลๆอย่างนี้เนาะ เราก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ก็ถ่ายเอาแต่ขาคนก็มี <laughs> กลัวไง กลัวมาก อยากจะถ่ายแบบว่ายืนถ่ายเหมือนนั่น คนอื่นเขาน่ะจะไม่กล้าเลย จะเป็นคนที่ขี้ขลาดมากเลยเรื่องนั้น ถ่ายวิดีโอนี่ถ้าติด ถ้าแบบนี้ ถ้าเกิดเขามาว่านะ เราก็จะแก้ไขแก้ตัวอะไรไม่เป็นไง นี่คือของเล่นเศรษฐีเนาะ ลำเบ้อเร่อเลย เรือ เราก็จะถ่ายเอาแบบนี้เนาะ เอาไกลๆเอา ดูกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่จริงๆตอนนั้นที่ได้รางวัลได้อะไรจริงๆก็ไม่ได้ เราก็เลยไม่ได้รู้ดอกประเทศไหน เราก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นเนาะ เราก็เอาแบบเล่นๆไป ดูบรรยากาศเฉยๆเนาะ แต่ว่าคนก็เยอะอยู่นะ คนเยอะเยอะ คนมาดู เดี๋ยวตอนกลับก็เห็นแต่คนอย่างเยอะเลย นี่หน้าบริกแกน จะมีเสียงข้างนอกมาเพราะเราเปิดหน้าต่างเอาไว้ <laughs> เสียงคนเดินอยู่ข้างนอกก็คุยกัน วันนี้มีความรู้สึกว่าทางที่อยู่นี่น่าจะอากาศจะร้อนปีนี้ น่าจะร้อนมากด้วย คิดเองนะ นี่มาละกลุ่มหนึ่ง เสียงเชียร์ก็ดังดังเลย รู้ไหมตรงนี้น่ะ ตรงที่ไปถ่ายนี่ เขาเปิดเพลง แล้วเหมือนเพลงหลายหลายค่ายมากเลย หลายหลายแบบ เหมือนเครื่องเสียงมีหลายอย่าง หลายหลายจุดใกล้ๆกันน่ะ เสียงมันก็จะดัง เราก็เลยต้องไม่แน่ใจว่าได้ปิดเสียงไหมเนาะนี่เนาะ พูดไปแล้วไม่แน่ใจว่าได้ปิดเสียงในคลิปไหม <laughs> ต้องขออภัยเด้อ ถ้าเสียงมันยังมีอยู่ แต่ว่าถ้ามีเสียงก็มีเสียงเพลงนี่ก็จะต้องติดลิขสิทธิ์แน่นอนเลย ก็เดินไปเรื่อยเลย ดูคนดูอะไรเข้ามาจากทุกประเทศทั่วโลกเนาะ น่าจะเศรษฐกิจก็น่าจะดีเนาะวันนั้น แล้วบังเอิญว่ามีไทยคอนเสิร์ตด้วยนะ คืนวันศุกร์ พวกที่มาจากต่างเมืองก็น่าจะหาห้องยากหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเขามาพวกนักวิ่งมาราธอนที่เขามาจากทั่วโลกนี่ก็ โรงแรมก็จะต้องเต็มเนาะ โอ้ย คิดเอง ดูเจ้าบ้านหนาวนะ เจ้าบ้านหนาวก็ แต่เดินไปเดินมาก็ร้อนนะ คนเยอะก็เวียนหัว ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ประจำที่เราจะนัดเจอกับเพื่อน ก็จะบอก ถ้าเกิดนัดเจอกับเพื่อนก็ตรงต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้อันเมื่อกี้นี่แหละ เราจะนัดเจอกันประจำ จุดนัดพบ ที่เห็นก็จะเป็นเธียเตอร์ โอ้ย แม่นแหละ เธียเตอร์ ตึกขาวๆ ดอกไม้เนี่ย ดอกไอ้ทิวลิปเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะบานอีก น่าจะประมาณ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ น่าจะเป็นนู่นแหละ ต้นเดือนหน้าก็จะเริ่มบานแล้วแหละ คงจะบานรับวันชาติเนาะ เขาน่าจะปลูกแล้วก็ให้มันดอกมันบานช่วงวันชาติของนอร์เวย์วันที่ 17 พฤษภาเนาะ แต่ว่าก็นี่ไม่ได้ไป พรุ่งนี้อาจจะเดินเข้าไปสักหน่อยอะ ดอกไม้อาจจะเริ่มบานแล้ว ดอกไอ้พญาเสือโคร่งอะไรน่าจะ แต่เมื่อวันเสาร์ไปก็ยังเห็นเป็นแดงๆอยู่เลย ยังไม่นี่ เป็นใบอ่อนอยู่เลย ยังไม่เห็นดอก อาจจะมีช่อดอก ตูมดอกแล้วเนาะ ที่บริเวณนี้แต่ก่อนก็จะเอาขนมปังมาให้นกได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะติดป้ายว่าห้ามให้อาหารนก ไม่ให้ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นเขาจับได้เราก็จะถูกปรับ เพราะว่านกมันมาจากนอกเมืองเด้ ทีนี้พอมีอาหารมันก็พากันเข้าเมือง เนี่ย ป้ายแถวนี้จะติดป้ายทุกที่เลยว่า ไม่ให้ให้อาหารนก ผิดกฎหมายแล้วเดี๋ยวนี้ เราต้องเจอใบสั่งถ้าเราให้อาหารนกเนาะ แต่ก่อนก็จะมีทั้งนก ทั้งมีนกพิราบ มีนกเขา มีหงส์ เป็ดนะ คนเข้ามาดูนี่เยอะเยอะตอนนี้ คนเข้าเมืองเยอะเด้คน ประมาณตอนเที่ยงตอนนี้คนเยอะมาก พอมาราธอนเขาก็จะวิ่งขึ้นไป ขึ้นมา เข้าไปทางบ้านที่อยู่ทางซันวิแกน แล้วก็จะวิ่งขึ้นนั่น ไปบนไหล่เขาเนาะ วิ่ง แล้วเขาก็น่าจะมาจบในเมืองนี่แหละ ไอ้ไฟนอลเขาน่าจะมาจบในเมืองนี่ คนเยอะเยอะเลย <coughs> ไอ้ตัวไอ้ <coughs> ป้ายโฆษณาก็มีทุกบริษัทเลยมั้งในเมือง ตอนนี้นั่งรถเมล์ละ ตอนเดินมาเด้ เดินเข้าเมืองมา อีตอนกลับนั่งรถเมล์ละ รถเมล์ก็จะอ้อม อ้อมขึ้นมาทางอัน ทางเฟลยบาน ทางเฟลยยัน เออ เขาเรียกหน้าเฟลยยัน นี่ อันนี้จะเป็นข้างหลังบริกเกน อากาศดีเห็นไหม เมฆขาว ตัดกับฟ้าสีคราม สวยๆ นี่ด้านหลังบริกเกน บริกเกนก็หมายถึงที่เป็นตึก เป็นจั่ว เป็น เขาเรียกอะไรนะ หน้าจั่วใช่ไหม ที่เป็นมรดกโลก มีโบสถ์มาเรียน โบสถ์เก่าแก่ของเมือง เขาบอกเขาเรียกโบสถ์ 800 ปี รถดับเพลิงอะไรก็จะวิ่งวุ่นเลย ทั้งรถพยาบาล ทั้งรถดับเพลิง จอดอยู่ทุกที่ บริการเต็มที่ นี่แหละจะ บรรยากาศก็ไม่ได้ ก็คือจะมีประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสตรงที่ว่าประเทศไหนได้ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้นะ เราก็ไม่ได้นะ เพราะว่ากลับบ้านหนีก่อนแล้วนี่ คนเยอะก็จะเวียนหัวไง คนเยอะมาก คลิปก็จะจบเลยจ้ะนี่เนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อเนาะ ปลอดโรคปลอดภัย ทำคลิปทำอะไรก็ขอให้ปังๆ เนาะ เจริญรุ่งเรืองทุกคนเนาะ สุขภาพนี่เป็นที่หนึ่งเลยเนาะ ขอให้สุขภาพดีๆ จิตใจดีๆ จิตใจเบิกบานอะไรประมาณนี้ อันนี้เราไปถ่ายหน้าโรงหมอเนาะ นี่เป็นในสุสานเก่าในเมือง แต่ว่าเขาก็ทำเป็นสวนหย่อมแล้วล่ะ เห็นไหม มันต้นไม้มันน่ากลัวไหม มันเป็นเหมือนปีศาจ เราเห็นกิ่งไม้อะน่ากลัว น่ากลัว เป็นกลางคืนมันจะน่ากลัวมาก ดูอะ เห็นอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยดอก มันไม่มี ไม่ได้ว่าถ่ายแบบแต่อย่างเดียวเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า จบแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า